สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou จากเรื่องอัคคีพิฆาตสวรรค์
กู้ซานเหอรู้สึกถึงกลิ่นไอของความหนาวเหน็บของจิตสังหารและและความคิดเขาก็นึกถึงได้แต่หลุมฝังศพในที่สุดเขาก็เข้าใจแล้วว่าเจียงอี้ฆ่านักฆ่าจากองค์กรยมทูตอาจารย์เซียวและอาจารย์อีกสองคนได้อย่างไรเขาได้ยินข่าวลือเรื่องที่เจียงอี้เชื่อมต่อกับราชันสวรรค์สังหารได้ตอนนี้เขาเข้าใจทุกอย่างในทันทีแต่เขาไม่คิดว่าเจียงอี้จะทำอะไรเขาได้เลยเพราะเขาได้นำทหารกว่าสามร้อยนายจากกองทัพทหารตะวันตกและมีผู้บัญชาการกองทัพองครักษ์เหล็กโลหิตสี่คนที่อยู่ขั้นสูงสุดของขอบเขตจื่อฝูเขาเหวี่ยงดาบของเขาแล้วคำรามฆ่าทหารกว่าสามร้อยนายจากกองทัพทหารตะวันตกส่งเสียงพร้อมเพรียงกันและรีบตรงไปหาเจียงอี้และซูรั่วเสวียทุกคนต่างก็แผ่จิตสังหารออกมาเมื่อจิตสังหารของหลายร้อยคนรวมกันมันก็ข่มจิตสังหารของเจียงอี้ทันทีมาสิ ถ้าพวกเจ้าต้องการที่จะฆ่าข้าพวกเจ้าก็ควรเตรียมตัวตายซะ เจียงอี้คำรามสู่ท้องฟ้าผมสีดำของเขาปลิวไปมาอย่างแรงดวงตาของเขาส่องแสงสีแดงอีกครั้งจิตสังหารที่น่ากลัวยิ่งกว่าเดิมก็พุ่งออกมาจากร่างของเขาทำให้อากาศรอบข้างหยุดนิ่ง บรรยากาศทั้งหมดถูกกดดันจนสุดขั้ว ทหารหลายคนที่อ่อนแอกว่าต่างก็สั่นเทา เข่าของพวกเขาอ่อนยวบและไม่สามารถก้าวไปได้จิตสังหารช่างน่าเกรงขามนะผู้บัญชาการทั้งสี่ซึ่งอยู่ขั้นสูงสุดของขอบเขตจื่อฝูมองไปรอบๆและเห็นว่าคนส่วนใหญ่มีแต่ความหวาดกลัวหัวหน้าหน่วยที่อยู่ขั้นที่เจ็ดหรือแปดนั้นตาก็จ้องค้างไปที่ดวงตาแดงฉานอยู่ตลอดเวลาเห็นได้ชัดว่าพวกเขาได้รับผลกระทบจากจิตสังหารและช่วยไม่ได้ที่จะรู้สึกกลัวสุดขั้วหัวใจของพวกเขาผู้บัญชาการทั้งสี่ไม่ลังเลใดๆพวกเขาหมุนเวียนแก่นแท้พลังทั้งหมดและแผ่พลังในขณะที่วิ่งไปหาเจียงอี้ในสายตาของพวกเขาไม่ว่าเจียงอี้จะบ้าแค่ไหนเขาก็ยังคงไม่ใช่คู่มือของพวกเขาสำหรับซูรั่วเสวียพวกเขาเพิกเฉยต่อนางไปอย่างสิ้นเชิงเมื่อพวกเขาทั้งสี่ลงมือพวกเขารู้สึกว่ามีบางสิ่งผิดปกติในทันทีพวกเขาตระหนักได้ว่าความเร็วของพวกเขาลดลงมากกว่าสองเท่าและความเร็วในการหมุนเวียนแก่นแท้พลังของพวกเขาก็ช้าลงเช่นกัน กำลังการต่อสู้ของพวกเขาลดลงอย่างไม่น่าเชื่อโดยจิตสังหารของเจียงอี้ ในขณะนั้น แสงสีม่วงในดวงตาของซูรัวเสวียก็สว่างขึ้นทันทีและยิงแสงสีม่วงออกมาจากตาสองดวงด้วยลำแสงนี้มันยิงเข้าไปที่ศีรษะของผู้บัญชาการซึ่งอยู่ใกล้กับเจียงอี้ที่สุดผู้บัญชาการคนนั้นกลอกตาของเขาและล้มลงกับพื้นอย่างกระทันหันโดยไม่รู้ว่าเขาตายแล้วหรือยังมีชีวิตอยู่ สายตาของผู้บัญชาการทั้งสามคนที่เหลือนั้นหดตัวลง เมื่อพวกเขาเห็นแสงสีม่วงครั้งแรกจากดวงตาของซูรัวเสวีย พวกเขาไม่รู้สึกถึงภัยคุกคามหรืออันตรายใดๆเลย ซึ่งเป็นสาเหตุที่พวกเขาไม่ได้กังวล แต่ตอนนี้มันมีพลังมากเช่นนี้จริงๆเหรอด้วยความแข็งแกร่งของพวกเขาที่ถูกระงับโดยจิตสังหารของเจียงอี้ พวกเขาก็ไม่สามารถพึ่งพาเหล่าองครักษ์โลหิตเหล็กได้ หากซูรั่วเสวียสามารถสังหารทั้งสามคนได้อย่างง่ายดาย จะเหลืออะไรจากการต่อสู้ครั้งนี้เจียงอี้และซูรั่วเสวียสามารถกำจัดพวกเขาทั้งหมดได้อย่างง่ายดาย ไม่ต้องกลัวนางใช้งานศาสตร์ลับได้อย่างจำกัดเมื่อผู้บัญชาการคนหนึ่งเห็นร่างของซูรั่วเสวียที่ดูซีดราวกับหิมะ เขาก็พุ่งเข้าหาซูรั่วเสวียทันทีด้วยสายตาดุร้าย อีกสองคนมองตากันและกันหนึ่งในนั้นตรงไปที่ซูรั่วเสวียในขณะที่อีกคนตรงไปหาเจียงอี้ ตาย ในตอนแรกเจียงอี้จะฆ่าผู้บัญชาการคนนั้นแต่ศาสตร์ลับของซูรัวเสวียก็ฆ่าผู้บัญชาการคนนั้นไปทันที เมื่อเป้าหมายแรกของเขาตายไปแล้ว เขาทำได้เพียงไปข้างหน้าและพุ่งเข้าไปที่ศัตรูและกวัดแกว่งดาบสั้นสีนวลของเขา เกิดโศกนาฏกรรมขึ้นทหารส่วนใหญ่ในกองทัพทหารตะวันตกนั้นไม่ได้แข็งแกร่งเท่าไรนัก แต่พวกเขาทุกคนเป็นทหารผ่านศึกที่ต่อสู้ด้วยชีวิต เมื่อพวกเขาสู้ร่วมกันความแข็งแกร่งในการรบโดยรวมของพวกเขาจะค่อนข้างน่ากลัวแต่ตอนนี้พวกเขาทั้งหมดถูกปราบปรามโดยเจตจำนงแห่งการสังหารและส่วนใหญ่ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ พวกเขาจะต่อสู้กับศัตรูได้อย่างไร ผู้ที่สามารถแลกหมัดกับเจียงอี้ได้คือเหล่าระดับผู้บัญชาการ น่าเสียดายที่ความแข็งแกร่งของพวกเขาถูกระงับมากเกินไปจนความเร็วและความสามารถในการตอบสนองของพวกเขาห่างไกลจากความแข็งแกร่งดั้งเดิมของพวกเขาเจียงอี้ไม่ได้รับผลกระทบใดๆและปัจจุบันเขายังอยู่ในสภาพที่บ้าคลั่งและไม่กลัวสิ่งใดเลย สิ่งเดียวที่เขาสนใจในตอนนี้คือวิธีฆ่าศัตรูทั้งหมดด้วยวิธีที่เร็วที่สุดเมื่อดาบกวัดแกว่งเลือดก็สาดกระเซ็นแขนขาก็ปลิวออกมาและหัวก็กลิ้งไปที่พื้น ตอนนี้เจียงอี้มีแผลที่ถูกเฉือนนับไม่ถ้วน แต่สภาพแวดล้อมของเขาเต็มไปด้วย สี่สิบ หรือ ห้าสิบ ศพ ความเร็วในการฆ่าของเขาไม่แตกต่างไปจากการเก็บเกี่ยวฟางข้าวเลย ตาย เมื่อผู้บัญชาการตามเขาได้ทันกระบี่ของเขาก็ยกขึ้นสูงและฟาดลงไปที่ด้านหลังของเจียงอี้ เจียงอี้นั้นดูเหมือนจะไม่รู้สึกถึงการจู่โจมในขณะที่เขาวิ่งไปข้างหน้าอย่างบ้าคลั่งซึ่งพรากอีกหลายชีวิตจากกองทัพทหารตะวันตกแสงสีม่วงสองดวงส่องประกายราวกับสายฟ้าแลบในตอนกลางคืนก่อนที่ผู้บังคับบัญชาจะตระหนักถึงมันได้แสงสีม่วงก็เข้ามาในจิตใจเขาแล้วขณะที่ผู้บัญชาการล้มลงกับพื้นซูรั่วเสวี่ยก็ถูกโจมตีโดยแก่นแท้พลังอย่างหนักและปลิวออกไปปากของนางพ่นเลือดสดๆออกมาพร้อมกับเสียงกรีดร้องที่น่าสังเวชหลังจากเป่าซูรั่วเสวี่ยไปได้แล้วผู้บัญชาการคนหนึ่งไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นเขาเดินไปไม่กี่ก้าวก่อนที่จะเตะซูรั่วเสวี่ยลอยขึ้นมากลางอากาศซึ่งร่างของนางยังไม่ทันกระทบลงที่พื้นเลยจากนั้นเขาก็เตะอย่างเหี้ยมโหดไปที่หลังของนาง เสียงที่ชัดเจนและคมชัดของกระดูกแตกใบหน้าที่งดงามและละเอียดอ่อนของซูรัวเสวี่ยถูกกัดกินด้วยความเจ็บปวดขณะที่ร่างกายของนางชนกับพื้นกระดูกเอวของนางก็แตกร้าวไปหมดและนางก็ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้เลยหืมเจียงอี้ผู้อยู่ในสภาพที่บ้าบิ่นและไร้สติก็ตัวสั่นเทาอย่างกระทันหันดวงตาสีแดงโลหิตของเขาหันกลับมามองทันทีเมื่อเขาเห็นร่างที่อ่อนแอของซูรัวเสวี่ยและเลือดที่ไหลออกจากปากของนางหัวใจของเขารู้สึกเจ็บปวดอย่างไม่คาดคิดมันเป็นความรู้สึกที่ไม่สามารถอธิบายได้ความเจ็บปวดที่มาจากส่วนลึกภายในจิตใจ เขาส่งเสียงคำรามบ้าคลั่งขึ้นสู่ท้องฟ้าในขณะที่ผมและเสื้อคลุมของเขาสั่นไหวแม้ไม่มีลมพัดมาเลยร่างกายทั้งหมดของเขาเปียกโชกไปด้วยเลือดและเขาก็น่ากลัวราวกับปีศาจจากนรกจิตสังหารของเขาก็แข็งแกร่งกว่าเดิมอีกครั้งและเขาก็รีบตรงไปหาผู้บัญชาการทั้งสองคนที่อยู่ข้างซูรัวเสวี่ยเหมือนสัตว์ป่าที่ดุร้ายในตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาจะฟื้นคืนสติและควบคุมเจตจำนงแห่งการสังหารเล็กน้อยมีแสงสีดำส่องประกายอย่างเงียบๆและซ่อนอยู่ในแขนเสื้อของเขา เขาทำตัวราวกับว่าเขายังอยู่ในสถานะที่บ้าคลั่งในขณะที่ร่างกายของเขาพุ่งไปที่พวกเขาตายผู้บัญชาการทั้งสองไม่พบสิ่งแปลกๆเกี่ยวกับเจียงอี้จึงไม่ได้สงสัยว่าเขาจะมีเล่ห์เหลี่ยมใดๆกู้ซานเหอได้กล่าวไว้แล้วว่าห้ามผู้ใดฆ่าซูรั่วเสวี่ยดังนั้นพวกเขาจึงไม่ได้ฆ่านางแต่สำหรับเจียงอี้ร่างสองร่างพุ่งตรงเข้ามาหาเจียงอี้ ความเร็วของพวกเขาถูกควบคุมแต่พวกเขาก็ยังเร็วกว่าเจียงอี้อยู่ดี แสงมากมายส่องประกายอยู่ทุกหนทุกแห่งขณะที่แก่นแท้พลังของพวกมันหมุนรอบกระบี่ของพวกเขา ราวกับว่าเทพแห่งความตายสองคนฟันกระบี่มาทั้งด้านซ้ายและด้านขวาของเจียงอี้ ตาย ดาบสั้นสีนวลถูกยิงออกมาจากมือของเจียงอี้โดยใช้กระบวนท่าที่สามของเพลงดาบพิรุณโปรยปราย เพลงดาบพิรุณศาสตร์มืออีกข้างของเขาถูกยกขึ้นด้วยความเร็ว ขณะที่มีแสงสีดำพุ่งออกมาหลังจากที่ดาบสั้นสีนวลถูกยิงไปยังผู้บัญชาการคนหนึ่ง หน้าไม้สังหารเทพก็ถูกเปิดใช้งาน เมื่อผู้บัญชาการเห็นดาบสั้นสีนวลถูกยิงมาที่เขา เขาอยากจะเปลี่ยนกระบี่ของเขาเพื่อกันมัน แต่เขาลืมบางสิ่งบางอย่างไปความเร็วของเขาตอนนี้เหลือครึ่งหนึ่งของความเร็วที่เขาเคยมีเขาไม่มีเวลามากพอที่จะเปลี่ยนกระบี่ของเขาและดาบสั้นสีนวลจะเจาะร่างกายของเขา เมื่อเขารู้เช่นนั้นเขาก็ตื่นตระหนกและหลบไปด้านข้าง และสังเกตเห็นแสงสีดำหน้าไม้สังหารเทพกำลังพุ่งตรงเข้ามาประชิดเขาเจียงอี้ดูเหมือนว่าจะคาดการตำแหน่งที่ผู้บัญชาการจะหลบไปได้อย่างถูกต้อง ธนูหน้าไม้ยิงเข้าไปที่คอของเป้าหมายและทำให้ผู้บัญชาการเสียชีวิตทันที ตาย ผู้บัญชาการที่เหลือรอดเพียงคนเดียวก็ตกใจแต่เขาก็คู่ควรกับการเป็นทหารผ่านศึกผู้รอดชีวิตจากการต่อสู้ กระบี่ของเขาไม่มีสัญญาณของการชะลอลง และผ่าไปที่หัวของเจียงอี้ ฆ่า
ขอบคุณที่เข้ามารับชม อย่าลืมติดตามชมในตอนหน้านะคะ